หลังจากที่กองทัพสมาคมฉินซึ่งนำโดยหญิงเจิ้งได้ยึดดินแดนลับเผิงชิวกลับคืนมา และขับไล่กองเรือที่รวมกันทั้งหกประเทศ ข่าวชัยชนะแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ในไม่ช้า ชาวตะวันออกทั้งหมดก็จะตื่นตระหนก ว่ากันว่าในการต่อสู้ครั้งนี้ หัวหน้าสมาคมที่ชนะได้ปราบปรามปีศาจทั้งสามของโซโลมอนเพียงลำพัง และชื่อเสียงของเขาก็แพร่กระจายไปทั่วทุกภูมิภาคตะวันตก ทุกครั้งที่ได้ยินเกี่ยวกับความสำเร็จของเขาต่างก็ชื่นชมเขา และการกลับมาอย่างมีชัยของสมาคมฉินก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นของชาวจีนเช่นกัน หอประชุมรัฐสภา ราชวงศ์หญิงเต่า คราวนี้สมาคมฉินเอาชนะพันธมิตรหกชาติของเรา และผู้นำสมาคมเข้ายึดดินแดนลับเผิงชิว คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ อากิ อิจิมะ หญิงเจิ้งจะเปรียบเทียบกับอามาเทรสีของเราได้อย่างไร ในความคิดของผม เราควรเปิดสงครามเพื่อทำลายจีนทันที ไม่ได้ ภายใต้การนำของหญิงเจิ้ง กองกำลังการบ่มเพาะที่เป็นอมตะในโรงเรียนศิลปะการต่อสู้ หลักๆได้กลายเป็นพลังแห่งการต่อสู้อมตะ และพวกเขาก็ไม่ใช่เศษทรายหลุดล่อนที่สามารถแบ่งแยกและเอาชนะได้ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนหน้านี้ ฮะ ไม่ใช่ว่าปีศาจของโซโลมอนไม่มีปัญญาเองหรอกเหรอ แค่ใช้พิธีกรรมโบราณเพื่อเชิญชิกิงามิของประเทศมาทำลายความยิ่งใหญ่ของจีน พิธีกรรมโบราณเป็นทางเลือกสุดท้าย เราไม่สามารถปล่อยให้สมาคมจีนยังคงหยิ่งผยองต่อไปได้ เมื่อถึงเวลานั้นพื้นที่นี้จะไม่ใช่ของเราหญิงเต่าผู้ตัดสินขั้นสุดท้ายหรอกเหรอ หาวิธีฆ่าเขา หลังจากการต่อสู้รบครั้งนี้ กองทัพหญิงเต่าของเราได้รับบาดเจ็บหนัก และต้องการเวลาพักฟื้น ถ้าใช้โอกาสนี้ส่งสายลับไปยังสมาคมฉินเพื่อรวบรวมข้อมูล และมองหาโอกาสในการลอบสังหารหญิงเจิ้งจะเป็นแผนที่ดีกว่า ข้าเป็นอัครสาวกบาอันที่ลอร์ดโซโลมอนไว้วางใจ และข้านำคำเตือนถึงหญิงเต่าสำหรับลอร์ดโซโลมอนด้วย อัครสาวกปีศาจโซโลมอน คำสั่งของท่านจากลอร์ดโซโลมอนคืออะไร โปรดบอกผม นายท่านของข้าได้ยินมาว่าหญิงเจิ้งผู้ฝึกฝนอมตะแห่งตะวันออกได้สังหารปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสามของเรา เหตุการณ์นี้ทั้งหมดเกิดจากการเรียกตัวบุคลากรของกองเรือของหญิงเต่าทั้งหกประเทศเพื่อเริ่มสงคราม หญิงเต่าต้องแสดงความรับผิดชอบ ผมสงสัยว่าท่านลอร์ดโซโลมอนต้องการอะไร พวกเราหญิงเต่ายินดี โปรดเสนอมาได้เลย ฮ่าฮ่าฮ่าแน่นอนว่าท่านลอร์ดโซโลมอนต้องการการเสียสละ พวกเจ้าทุกคนก็รู้ดี โปรดรายงานต่อท่านลอร์ดโซโลมอน เราจะหารือกับจักรพรรดิหญิงเพื่อแอบวางระเบิดใต้ดินเพื่อทำให้เกิดสึนามิและแผ่นดินไหว สังเวยชาวเมืองห้าหมื่นคนเป็นเครื่องสังเวยแด่ท่านลอร์ดโซโลมอน หวังว่าความโกรธของท่านจะถูกระงับ ถ้าเข้าใจแล้วก็ดี งั้นข้าจะกลับไปฟื้นฟูชีวิตของนายท่านของข้า ให้ตายเถอะปีศาจเขาเริ่มโลภแล้ว ถ้าชิกิงามิที่ประดิษฐานอยู่ในศาลเจ้าของประเทศยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ เราจะร่วมมือกับปีศาจโซโลมอนได้อย่างไร ฟังนะ เสียสละเลือดของชาวต่างชาติที่ยอมจำนนต่อหญิงเต่าของเราต่อท่านลอร์ดโซโลมอน การยอมจำนนเป็นพฤติกรรมที่น่าละอายที่สุดของหญิงเต่าของเรา จงนำขยะเหล่านี้ไปสังเวยต่อท่านลอร์ดโซโลมอน ทำตามคำสั่งของคุณ ดีมากในช่วงเวลาที่ฉันไปเผิงชิว ลูกศิษย์ฉินที่เหลือไม่ได้ละเลยการฝึกฝนของพวกเขา นอกจากนี้ยังต้องขอบคุณลูบู ผู้ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับทุกคน สวัสดีฟาบาทและนายพลเหมิง เพื่อที่จะป้องกันศัตรูได้ดียิ่งขึ้น นายพลลูบูได้ศึกษารูปแบบต่างๆมากมายที่ผ่านมานี้ ทหารจงฟังคำสั่ง มังกรทั้งสองตัวโผล่ขึ้นมาจากน้ำและเตรียมพร้อม ขบวนห่านป่าพร้อม ดีมาก ถ้านายฝึกฝนอย่างขยันขันแข็ง นายจะกลายเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นายพลลูบูจะต้องปกป้องชายฝั่งตะวันออกได้ และทหารจะจดจำการโจมตีทั้งหมดของนาย ขอบคุณสำหรับคำชมฟาบาท นี่คือสิ่งที่นายพลควรทำ สถานะบวกหนึ่ง ฟาบาททรงชมฉันอีกแล้ว พวกเขาบอกว่าจิตใจของลูบูในชีวิตที่แล้วว่างเปล่า ถ้าฉันสามารถศึกษาหนังสือทหารโบราณทั้งหมดได้อย่างถี่ถ้วน การเป็นมือขวาของพระองค์จะไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป ผู้อาวุโสหญิงเจิ้ง เราได้ศึกษาหนังสือเบื้องต้นเกี่ยวกับความเป็นอมตะที่ท่านสอนเราอย่างละเอียดแล้ว มันเป็นหนังสือที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกนี้ นับตั้งแต่ที่ฉันได้ยินสิ่งที่อาวุโสพูดเกี่ยวกับการละทิ้งศิลปะการต่อสู้และการปลูกฝังความเป็นอมตะ ประสิทธิภาพในการฝึกฝนของฉันก็ไม่ได้สูงขนาดนั้น ฉันสงสัยว่าอาวุโสยังยินดีที่จะให้คำแนะนำฉันบ้างไหม หลังจากเริ่มต้นเธอต้องฝึกฝนวิธีการขัดเกลาฉี ซึ่งก็ถือเป็นการดูดพลังจากสวรรค์และโลกเพื่อเสริมสร้างร่างกายและจิตวิญญาณของเธอ เพื่อที่เธอจะได้สัมผัสกับทุกสิ่งในโลก การฝึกฝนความเป็นอมตะไม่ใช่งานในแต่ละวัน เมื่อเธอได้เริ่มต้นแล้ว ฉันจะส่งต่อทักษะขั้นสูงให้กับทุกคนเพื่อช่วยให้เธอก้าวหน้าต่อไป ขอขอบคุณสำหรับหนังสือ เราจะศึกษาอย่างตั้งใจและดำเนินชีวิตตามความคาดหวังของท่าน ขอขอบคุณฟาบาทจักรพรรดิอมตะ ผมจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังอย่างแน่นอน ฝึกฝนให้หนักและกลายเป็นนายพลเหมือนเหมิงเทียนและลูบู ลูกศิษย์อันน่าเกรงขาม ตอนนี้ลูกศิษย์กำลังศึกษาอย่างตั้งใจ และความแข็งแกร่งของฟาบาทก็ฟื้นตัวอย่างมากเช่นกัน คงจะเป็นไปได้ว่าการกลับไปสู่โลกแห่งนางฟ้าเพื่อต่อสู้กับปีศาจนั้นอยู่ใกล้แค่เอื้อม ไม่มีความสุข นายท่าน ท่านสอนมนุษย์เหล่านี้ถึงวิธีการขัดเกลาฉีแล้ว จิวหญิงก็ต้องการให้นายท่านสอนข้าเป็นการส่วนตัวด้วย สัตว์ร้ายอย่างเธอเริ่มก้าวร้าวมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว ถ้าเธอไม่พบสถานที่ลับที่ปฏิบัติตามหน้าที่ของเธอได้ ฉันจะทำลายวิญญาณของเธอ โอ้โหนายท่านช่างโหดร้ายเหลือเกิน มีการสำรวจดินแดนลับแถวนี้แล้ว เมื่อพูดถึงดินแดนลับ ก่อนที่สมาคมฉินจะถูกสร้างขึ้น มีดินแดนลับทั้งสถาบันช่างหลานและสถาบันจ้านจ้านไม่เคยสำรวจ ทางเข้าสู่ซ่อนอยู่ในลึกเข้าไปในภูเขาด้านหลัง อยากรู้ว่าอาวุโสสนใจไหม ดูเหมือนว่าดินแดนลับจะแปลกมาก ทางเข้าปรากฏขึ้นและหายไป ราวกับว่าต้องใช้รหัสลับบางอย่างถึงจะปรากฏ สมัยนั้นพวกรุ่นพี่ของมหาวิทยาลัยไม่สามารถเปิดได้หลังจากการศึกษามาเป็นเวลานาน จึงเหลืออยู่จนถึงทุกวันนี้ ฟาบาท ข้าพระองค์เสียใจอย่างสุดซึ้งที่ไม่สามารถร่วมเดินทางกับพระองค์ในการสำรวจครั้งล่าสุดนี้ได้ หากผมสามารถติดตามท่านในครั้งนี้ ผมจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อรับใช้ฟาบาท โปรดให้แม่ทัพพาท่านไปที่ภูเขาด้านหลัง ไม่เป็นไร ถ้างั้นเฉียนเสียกับลูบูจะเป็นคนนำทาง ฉันจะไปที่ภูเขาด้านหลังเพื่อดูสักหน่อย นายท่านพาหลินเฉินเสียไปกับเขาทุกครั้ง ฉันจะปล่อยให้เธอโดดเด่นต่อหน้านายท่านอีกครั้งไม่ได้ ภูเขาด้านหลัง หลังจากเข้าสู่ภูเขาลึกและเดินต่อไปอีกสามไมล์ท่านจะไปถึงดินแดนลับ นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่แม่ทัพได้นำทางไปสู่พระองค์ เฮ้เฮ้อยากจะกำจัดข้าแต่ไม่มีทางเล่นกับข้าได้ งั้นข้าจะตามท่านไปอย่างลับๆ ผู้อาวุโสหญิงเจิ้งนี่คือทางเข้าสู่ดินแดนลับ อย่างไรก็ตามทางเข้าถูกปิดด้วยบาเรียและไม่สามารถเปิดได้ สิ่งกีดขวางจะหยุดผมได้อย่างไร ถ้าไม่สามารถเปิดมันได้ก็สับมันเป็นชิ้นๆด้วยกำลังทั้งหมด แล้วดูว่าผมจะทำลายมันได้ไหม พลังทำลายล้างขั้นสูงสุด เออเวนเอ้ย ฉันไม่คิดเลยว่าบาเรียนี่จะแข็งแกร่งขนาดนี้ ผลึกนี่ไม่อาจทำลายได้ด้วยกำลัง น่าจะมีวิธีอื่น ตามการวิจัยของสถาบันช้างหลาน นี่เป็นดินแดนลับที่หลงเหลืออยู่มาตั้งแต่สมัยโบราณ และแผ่นหินที่เสียหายอยู่ข้างๆอาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการเปิดมัน ใช่แล้ว พลังทางจิตวิญญาณที่อยู่ในดินแดนลับมีมากมาย ถ้าพลังทางจิตวิญญาณทั้งหมดถูกสูดซับ ระดับพลังยุทธจะดีขึ้นอีกไประดับหนึ่ง เวทมนต์อมตะ เวทมนต์ซ่อมแซม อาณาจักรลับโบราณเปิดแล้ว เขาทำลายกำแพงเมืองผนึกได้อย่างง่ายดายและเขาคู่ควรที่จะเป็นนายของข้ากำแพงแห่งดินแดนลับนั้นถูกสร้างขึ้นด้วยพลังเวทมนต์อมตะ และคนธรรมดาไม่สามารถทำลายได้ ดูเหมือนว่าเจ้าของดินแดนลับจะเป็นผู้ฝึกฝนที่เป็นอมตะเช่นกัน สัตว์ร้ายไม่ยอมออกมาจะซ่อนไปอีกนานแค่ไหน เจียวหญิง ผู้อาวุโสไม่ได้บอกหรอว่าให้เธออยู่ที่สมาคมฉิน ทำไมเธอถึงตามมา แล้วไงล่ะ มันเป็นหน้าที่ของข้าที่จะปกป้องนายท่านตลอดเวลา เจ้าสองคนจะทำอะไรได้ นายท่าน ถ้าท่านต้องการให้ข้าช่วยเรื่องอะไร บอกข้าเถอะ ข้ามั่นใจว่าข้าทำได้ดีกว่าเจ้าโง่สองคนนั้น ถ้าเธออยากจะทำตามความรับผิดชอบของเธอ เธอสามารถสำรวจหนทางให้ฉันได้ โอเค นายท่าน ตามข้ามาเลย นายท่าน ครอบครัวท่านไม่รู้ว่ามีอันตรายใดๆ หลินเฉียนเสีย ข่าวเกี่ยวกับดินแดนลับของเจ้าถูกต้องหรือไม่ เจียวหญิงอย่าขัดจังหวะ อาจมีผีและสิ่งชั่วร้ายอยู่ในสถานที่ลับโบราณ ศัตรูอาจซ่อนตัวอยู่ในความมืด ดังนั้นอย่าประมาท ดูสิ ทางออกอยู่ข้างหน้า ดอกพีชบานสะพรั่ง ดอกไม้ที่ร่วงหล่นที่มีสีสัน ผมไม่คิดเลยว่าในดินแดนลับจะมีภูเขาเช่นนี้ ทำไมกลิ่นของหุบเขาดอกพีชถึงมีกลิ่นแรงขนาดนี้ เออ เงาฟางเทียนสามารถใหญ่โตได้ขนาดนี้เลยเหรอ ด้วยอาวุธเวทมนต์เช่นนี้ ฉันลูบูจะไม่อยู่ยงคงกระพันเหรอ อีอีที่รัก สวรรค์แห่งนี้ถูกจัดเตรียมไว้ให้เธอโดยเฉพาะ จากนี้ไปเราจะอยู่ด้วยกันตลอดชีวิต ฝ่าบาทเจียวหญิงเต็มใจ มาเป็นผู้หญิงของฉันซะ ผู้อาวุโส ฉัน ฉันยังไม่พร้อมในด้านจิตใจ เฮ้ย ดูเหมือนว่าพวกเธอจะต้องได้รับการฝึกฝนอย่างหนักหลังจากกลับไป ความเป็นจริง ภาพลวงตานี้ไม่ลังเลที่จะทุ่มพลังทางจิตวิญญาณมากมาย โดยใช้ดอกพีชเป็นพาหะ ซ่อนพลังทางจิตวิญญาณไว้ในกลีบดอกไม้เพื่อสร้างความสับสนให้กับจิตใจผู้คน แต่ก็ไม่สามารถปกปิดธรรมชาติที่ผิดๆของมันได้ วิชาลับอมตะ ทำลายผนึกภาพลวงตา จงอย่าทำให้ลูกศิษย์ของข้าเข้าใจผิด ทำลายมันซะ เอ๊ะ ดูเหมือนว่าจะมีคลื่นแปลกๆเข้ามาในส่วนลึกในจิตใจของฉัน มันกลายเป็นภาพลวงตา นายท่าน นายท่านผู้แสนดี นางสนมนับหมื่นยินดีที่จะทำเช่นนั้น ก็รู้อยู่หรอกว่ามันเป็นภาพลวงตาแต่ฉันไม่อยากตื่น ฝ่าบาทนายพลล้มเหลวในการมองผ่านภาพลวงตา และยังขอให้ฝ่าบาทเข้ามาช่วย เป็นความจริงที่ว่าความผิดพลาดนั้นไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ และลูบูยินดีที่จะยอมรับการลงโทษทุกประการ อย่าโทษตัวเองไปเลย ความแข็งแกร่งของมันไม่ต่ำ ระดับของมันมาถึงขั้นทองคำแล้ว และพลังทางจิตวิญญาณของมันก็เหนือกว่าของนายเป็นธรรมดา เราทุกคนเป็นผู้ปลูกฝังความเป็นอมตะ ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องเล่นกลที่น่าเบื่อเช่นนี้ ในสมัยโบราณ ปราชญ์ทุกคนอยู่อย่างโดดเดี่ยว แต่มีเพียงนักดื่มเท่านั้นที่ทิ้งชื่อไว้ ดินแดนลับนี้เงียบสงบมาหลายพันปี และเจ้าคือผู้มาเยือนคนแรก หลี่ไปผู้อยู่ในช่วงระดับทองคำ หลี่ไปผู้เป็นอมตะ หลี่ไปคือใคร หลี่ไปเป็นนักกวีแห่งราชวงศ์ถัง เขามีความสามารถ บทกวีของเขาได้รับการสืบทอดมาหลายยุคสมัย และได้รับการท่องจำมาหลายชั่วอายุคน ในขณะเดียวกัน เขาก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงในด้าน นักดาบ คนคนนี้มีระดับการฝึกฝนขั้นทองคำ ฉันไม่คิดเลยว่าในโลกนี้ฉันจะยังมีโอกาสต่อสู้กับผู้ที่เป็นอมตะได้